ครับจากคำถามที่สอบถามเข้ามานะครับว่ามีวิธีการต่อแอมป์จิ๋วบลูทูธชุดที่ผมแนะนำไปคลิปก่อนหน้านี้นะครับว่าสามารถที่จะ ใช้ได้ทั้งไฟ ที่จากแบตนะครับไฟที่เราใช้จากแบตและก็ไฟบ้านได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะแนะนำการต่อให้ใช้ได้ทั้งไฟบ้านและก็ไฟแบตนะครับนะครับอุปกรณ์ที่ครับเข้ามาตอบโจทย์นะครับก็คือ นี่ครับ switching power supply นะครับใหญ่แต่ท่านผู้ชมนะครับสามารถที่จะนำ switching ที่มีขนาดประมาณนี้นะครับมาใช้งานได้นะครับก็คือ switching สิบสองโวลต์ อ่าแล้วแต่ขนาดที่ต้องการนะครับว่ามีวิธีการยังไงนะครับอุปกรณ์ก็คือหนึ่ง switching แหละครับ สองก็จะเป็นไดโอดสองตัวครับนี่ฮะ เดี๋ยวเริ่มจากวงจรเดิมนะครับ ที่ผมแนะนำก่อนหน้านี้นะครับสำหรับคลิปการต่อแบตแล้วก็ชุดชาร์จเข้าบอร์ดแอมป์จิ๋วนะครับส่วนที่จะมาเพิ่มเติมนะครับก็คือไดโอดสองตัวนะครับ อ่าสำหรับ switching นะครับจะมีขั้วบวกแล้วก็ขั้วลบแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีปลั๊กไฟเข้าแบบนี้ อ่าเราก็เตรียม switching ไว้นะครับแล้วก็สายลบเนี่ย เราก็โยงมาหา ขั้วลบของชุด แอมป์จิ๋วเลยนะครับนี่นะฮะจะเป็นขั้วลบของแอมป์จิ๋ว ก็จะมาเข้าขั้วลบของแบตนะครับตัวนี้คือจำตรงมาได้เลยสำหรับขั้วลบ ส่วนขั้วบวกนะครับจะต่อผ่าน ไดโอด นี่นะครับไดโอดแบบนี้นะครับ ที่เป็นขีดนี้ก็คือเป็นปลายลูกศรนะครับนี่นะครับเราก็ต่อแบบนี้เลยนี่ตัวนี้นะครับ ต่อเข้าในจุดนี้นะครับจุดที่ผม mark ไว้นี้นะฮะและก็อีกจุดหนึ่งนะครับที่ออกมาจาก ขาบวกของชุดชาร์จนี่นะฮะสังเกตนะครับนี่นะครับ ขั้วบวกมา บวกชุดหนึ่งจะแยกไปหา ตัววัดแบตครับแล้วก็อีกชุดหนึ่งจะมาเข้าแจ็คชาร์จ นี่นะครับพอออกจากแจ็คชาร์จนะครับ พอออกจากแจ็คชาร์จ ก็จะตัดสายตัวนี้นะครับนี่จะตัดวงจรตรงนี้ออกแล้วก็ใช้ไดโอดมาแทนนี่นะครับ ใช้ไดโอดมาแทน นี่เลยครับนี่ครับไดโอดตัวนี้นะครับแบบนี้นะครับ ต่อตามนี้เลยนะครับนี่นะฮะ ไดโอดมาแทนก็จะกลายเป็นว่าเราจะใช้ไดโอดอยู่สองตัว นี่ครับแบบนี้ครับนี่ฮะ ไดโอดสองตัวนะครับ สมมุติว่าในกรณีที่เราไม่ได้ใช้ไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ เวลาเราใช้แบต ไฟก็จะวิ่งผ่าน ไปเข้า main switch แล้วก็เข้าบอร์ดนะครับเข้าบอร์ดแอมป์จิ๋ว จะไม่ย้อนไปหา switching อ่าเพราะว่าจะมีไดโอดดักอยู่ แล้วก็เวลาเราใช้ switching นะครับไฟก็จะผ่านไดโอดมาแล้วก็จะย้อนกลับคืนมาไม่ได้เพราะว่าติดไดโอดอยู่ก็จะวิ่งมาผ่าน main switch แล้วก็เข้าบอร์ด ครับก็จะเป็นหลักการทำงานของวงจรนี้นะครับ ครับมาต่อกันเลยครับอ่าเดี๋ยวต่อสายออกจาก switching ก่อนนะครับเดี๋ยวสายสีดำเป็นขั้วลบนะครับของ switching อ่าแล้วก็สายสีแดงเป็นขั้วบวกนะครับ switching สิบสองโวลต์นะครับตัวนี้ อ่า นี่นะครับ ต่อมาแล้ว แล้วก็เรามาผ่านไดโอดเลยนะครับนี่ผมจะ ต่อไดโอดเข้าไปตรงนี้เลยครับ อ่าต่อต่อตรงนี้นะครับนี่ต่อไดโอดเข้าไปตรงนี้นะครับ สำหรับสายลบนะครับเรามาเข้าแจ็คโดยตรงเลยนะฮะนี่นะครับ สายลบผมจะจำเข้าแจ็คโดยตรงเลยนะครับ ตามนี้นะครับขั้วลบมาเข้ากับจุดลบของบอร์ดนะครับก็คือชุดแจ็คเสียบตัวนี้นะฮะ แจ็ค ดี ซี นะครับ แล้วก็ขันจำกันเข้าไปเลยนะครับ อ่า นี่นะครับที่เหลือก็มีแค่ขั้วบวกนะครับที่ออกจาก switching นะฮะนี่นะครับ ขั้วบวกก็จะมาผ่าน ไดโอดนะครับนี่นะฮะ มาเข้าขาแอโนดนะครับ นี่นะครับเข้าแอโนดนี่นะฮะก็คือจุดนี้นะครับ แล้วก็ออกแคโทดนะครับ ออกแคโทดมาเข้าไหนมาเข้าก่อนจะถึงสวิตช์ตัวนี้นะครับนี่นะครับ ก็จะเป็นสวิตช์ตัวนี้นะครับ อ่านี่เลยครับสวิตช์นี่นะครับนี่ครับ นี่เลยครับ ต่อเข้าตรงนี้นะครับ เราจะตัดต่อเข้าตรงนี้ก็ได้ครับนี่ ครับหลังจากที่ต่อไดโอดจาก switching เสร็จแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวจะเพิ่งต่อนะครับไว้ก่อนนะครับอ่าผมก็จะตัด นี่นะครับตัดตัดวงจรตรงนี้นะครับ อ่าตัดให้ดูเลยนะครับ อ่าตัดวงจรตรงนี้นะครับ ตัดวงจรเลยปึ๊บ พอตัดวงจรแล้วนะครับ ก็จะนำไดโอดนะครับมาต่อแทนนะครับชุดนี้นะครับ อ่า แล้วก็เสร็จจากจุดนี้แล้วนะครับ แล้วก็นำมาต่อเข้านี่ครับ ต่อเข้าตามตามรูปนะครับก่อนที่จะถึงสวิตช์นะครับนี่ครับต่อเลยนะครับ อ่า นี่นะครับ จากแบตมานะครับ จากแบตมามาผ่านไดโอดนะครับมาเข้าสวิตช์นี่นะครับ แล้วก็จาก switching มา ก็ผ่านไดโอดก็มาเข้าสวิตช์ในจุดนี้เหมือนกันนะครับนี่นะครับ ผมจะ ต่อให้ดูให้เห็นชัดเจนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ นี่วิธีการต่ออยู่แค่นี้นะครับ หลังจากที่เราต่อ switching ผ่านไดโอดตามวงจรแล้วนะครับ ส่วนที่จะเพิ่มเติมอีกนิดนึงถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสะดวกนะครับที่จะ ต่อสวิตช์นะครับถ้าเกิดว่าเราอยากจะตัด แบตออกจากวงจรไปเลยนะครับเวลาเราใช้ไฟบ้านเราก็เพียงแค่ต่อสวิตช์นะครับไว้ตรงนี้หนึ่งตัวนะครับเป็นสวิตช์ปิดเปิดหนึ่งตัวนะครับ สวิตช์แบตนะครับหรือว่าจะไม่ใส่ก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ไฟบ้านนะครับ ไฟบ้านก็จะ วิ่งผ่านไดโอดมาเลี้ยงวงจรเลยเพราะว่าแบตเราอ่ะมีไฟน้อย อยู่แล้วนะครับไฟที่เลือกมาใช้ก็ต้องเป็นไฟจาก switching อยู่แล้วนะครับแล้วก็ไฟก็จะไม่ย้อนกลับเพราะว่า จะไดโอดก็จะดักไว้อยู่แล้วนะครับ จะต่อหรือไม่ต่อก็ได้นะครับสวิตช์นะครับถ้าจะต่อก็เพียงแค่ต่อไว้ในจุดนี้นะครับสวิตช์ ตัดแบตโดยตรงนะครับเดี๋ยวมาทดสอบกันนะครับ นี่เพียงแค่เสียบแจ็คเข้าไปนะครับ นี่เสียบแจ็คเข้าไป แล้วก็เวลาใช้งานแล้วแค่ on สวิตช์ on สวิตช์แล้วก็เปิดนี่นะครับ เปิด แล้วก็ผมก็จะต่อ นี่นะครับต่อ switching นะครับ เสียบปลั๊กเลยนะครับ นี่ switching ผมทำงานแล้วนะครับไฟติดแล้วนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยววัดไฟ switching ให้ดูนะครับ switching ผมเป็น switching สิบสองโวลต์นะครับ วัดไฟให้ดูนะครับ อันนี้บวกนะครับ นี่ลบ สิบสองโวลต์นะครับ switching สิบสองจุดสามห้าโวลต์นะครับ เราจะตั้งสูงกว่านี้ก็ได้นะครับสัก สิบสองจุดแปดหรือสิบสามโวลต์ก็ได้ครับ ไม่ผิดนะครับเพราะว่าบอร์ดสามารถที่จะรับได้อยู่แล้วนะครับ หากจะเพิ่มวัตต์เราก็เพิ่ม ไฟ switching ขึ้นอีกนะฮะเสร็จแล้วนะครับ ในการเพิ่มวงจรแบตเตอรี่นะครับ สำหรับวิธีการต่อแบตแล้วก็ต่อชุดชาร์จนะครับผมก็ทำคลิปไว้แล้วนะครับลิงก์ด้านบนนะครับท่านผู้ชมก็สามารถที่จะเข้าไปศึกษาคลิปการต่อแบตแล้วก็ต่อชุดชาร์จได้นะครับและก็การประกอบลำโพง สองจุดหนึ่ง Channel ผมก็ทำลิงก์ไว้เหมือนกันนะฮะครับหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับ Channel JEK DIY ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ